ไหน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 สวัสดีค่ะคุณแม่ยังสวัสดีค่ะคุณแม่ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้ย คิดฮอดกันเอ้ย
อู้ หลังจากกัน
ไหนไหนกอดกันกอดกันยังกอดกัน กอดกันหายคิดถึงหรือยัง อ่ะกอดกันกอดกันกอดกัน
ไม่กอดเลยเอากอดไหมกอดไหม
อ่ะกอดกอดกอด อ่ะกอดไหมกอดไหมกอดไหม อ่ะกอดกอดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปลี่ยนบ้านอีกแล้ว
จำ
ฮะ อู อู
<laughs> อู้
ไดโนเสาร์เหรอ
เช้า จะเป๋า คนหนึ่งนอน
สวัสดีค่ะ
คนหนึ่งนอนเลย นอนนี่ก็ได้เนี่ยเออสีเขียวๆนี่ อืม อืม เป๋า
แอนอรดีนอนอย่างเดียวเลยโอ้ยอาบน้ำอยู่นี่พอดี
อืม
อาบจ้า อี
เพชร
เพชรกับพลอย
อืม
ในนี่เหรอ อันนี้ใคร อันนี้พลอยพี่เพชร รองเท้า รองเท้านี่เหรอ
อืม
อ๋อของฟอมันตัวนี้ ลืมใหม่ติ
ลืมขึ้นรถตู้เพิ่น
โอ้ฝ่าลืมใหม่ทั้งรถตู้ติ เรียบปากแลบแลบ
คนหนึ่งรับบนท่ารับ ทางงางนะ
ก็เป็นแต่อยู่ เกิดใหญ่
นี่คือความสุขอะไร
เอ้า
จำทางเข้าบ้านได้ไหม
ดิ
อืม มานี่ถาม ถามอนิตาเล่ใครพะนะ
อืม
อืมถามคนขับรถ ใคร
แม่มาดูลุงขับรถ
แม่แม่แม่
อ่า
แม่มานั่ง
แม่แม่นาง
แม่มานั่งแม่ เออนางแม่นาง แม่
อัดเมียเนาะแม่เนาะ
หมดลงไปหัว
แม่ไปดู ใครใคร ใคร แม่บอกแม่ไปนั่ง อุ้ยเอ้ยย่าย่ายุงตัวนี้แม่ พืด
จ้ายังจ้ายังดีจ้า
ย่า
เห็นไหมแม่หวัดดีจ้ายังไง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ดาคือต้นเหรอวะ เคยได้เปลี่ยนพอดี